โอยนำ เอาเริ่มแล้ววันนี้ก็มี ศิลปินจิตอาสา วุฒิพงษ์ แก่นทสาร มาให้ความสุขในการสเก็ต วาดรูปให้คุณป้าแดง <laughs> ผู้ที่มารักษาแล้วก็ หายไปแล้ว <laughs> หายแล้ว
ไม่อยู่รายเดือน
ดีแล้ว
เดือนหนึ่ง เอาบ่ทันเต็มคักเนาะอีก2-3
เป็นไอ้พวกเกี่ยวกับหยังอะปะ
กับเต้านมนี่ล่ะ
ตัวนมบ่
ค่ะ
โอ้
ระยะ4แล้วค่ะนี่
บ่ โอ้เป็น
แต่ว่าเราบ่ทำแบบคือคนป่วยอย่าเฮ็ดแบบคือคนป่วยโท้รม
โอ โอ้
เราต้องแบบเฮ็ดแบบคือคนปกตินี่
จิตมันสิเฮ็ดได้จั่งใดมันยามคนเวทนามันหนัก <laughs>
<laughs> เอ้าเราก็ต้องทำใจแล้วเนาะ
ว่าเฮ็ดจั่งใดมีวิธีอยู่บ่บางเที่ยผู้ใหม่ใหม่สิได้แนะนำเขาเจ้า
เราก็บ่ต้องโศกเศร้าก็ปล่อยวางทุกอย่างก็ปล่อยวางซะอย่าโอ๊ยมันสิคิดแต่ว่าตัวเองสิตายบ่ได้ดอกเราต้องคิดว่า
อือ บ่ได้เนาะ
เรานั่นคันบ่ฮอดมื้อบ่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ตายดอก
อ๋อ เออ
เราต้องคิดจั่งซั้น
มันต้องมี
คันฮอดมื้อก็โอ๊ยมันไผก็ตายคือกันบาไว้ก็บ่อยู่
ได้ ธรรมะมีหยังอยู่บ่ธรรมะได้ใช้อยู่บ่
มี ก็มีค่ะก็ต้องนั่งสมาธิ
อ๋อ
หาเราเจ็บโอ๊ยแต่กี้แตกพี้เดะพี้เดะแขนเอาลงบ่ได้เดะ
เออ
มันแตกเลยเดะมะเร็งข้อยน่ะมันแตกเลยเดะ
อืม อืม
เจ็บแบบโอ๊ยไผสิเจ็บเท่า
มะเร็งมะเร็งเต้านม
ค่ะมันแตกสิเป็นแบบใดมันก็บานคือหมากกะเบาพู้นล่ะ
อืม โอ้
คือดอกผักพู้นล่ะเนาะ
โอ้มันคือจั่งใด
ดอกผักอันนั้นน่ะ สีขาวอะนะมันก็เป็นช้ำๆเว้ยไผเห็นก็พากันย้านเบิดหั้นแหล้ว
อืม
ไป
อืม
รักษาแบบใดวะ
เลยให้เพิ่นไปตัดออก
เออ
ตัดออกแล้วแล้วก็ไปเข้าคีโม
อืม
ไปโรงพยาบาลนี่บ่
ค่ะไปโรงบาลสกลน่ะค่ะ
อืมบัดนี้ได้คือได้มานี่คือบ่รักษาโรงบาล
บัดนี้อั่นเพิ่นเลยสิพาอั่นสิไป ฉายแสงฉายแสงเขาว่าอั่น คันมันนั่นมันสิอันนั้นกระดูกพลอยว่าซั้น
อ
ก็เลยืย้านก็เลยอยากหามาทางเลือกทาง
ม อ๋อเลยมารู้จักคำประมง
ค่ะมันระยะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำใจเราก็คิดว่าจักมื้อหนึ่ง
อ๋อ
บ่มีผู้ใดอยู่ค้ำฟ้าได้ก็คือว่า
อืมโอ้
แค่นั้นล่ะ
จิตใจห้าวหาญขึ้นเนาะ
เฮ็ด ค่ะก็เฮ็ดหยังไปเรื่อยเรื่อยบ่ต้องว่านั่งบางคนที่นั่งแต่คิดโอ๊ยอิหยังก็บ่เฮ็ดนั่งแต่คิดใส่ผู้เจ้าของนั่นน่ะ
นั่งเศร้า เออ
เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย อันใดมันเจ็บเฮ็ดไป
อืม อืม
คือเรากวดตากวดหยังนี่บ่เจ็บบ่เขาถามบ่เจ็บเราว่าที่จริงก็ต้องเจ็บไผบ่เจ็บตัดออกตั้งครึ่งหนึ่งพี้เดะ
อืม อืม โอ
พี้ใดพี้ใดบ่แม่นธรรมดาบ่แม่นหยิบธรรมดาเดะ
้โอ้
บ่แม่นหยิบจั่งซี้ใดตัดออกเบิ่งพู้น
อืม อืม โอ้
เดือนหนึ่งจั่งเอาขานี่
โอ
ลอกขานี่ไป้ติด ของข่อยมันแตกต่างของผู้อื่นคือว่ามันใหญ่
บัดนี้มันเป็นจั่งใดบัด ดีขึ้นบ่
ก็
มารักษา
เคยปวดหัวทางนี้อยู่นี่เนาะ เดือนหนึ่งนี่ เคยปวดหัวซีกนี่ ก็ปวดกล้ามเนื้อ เฮาก็ทำกวดว่าแต่เฮาก็ขันซีกของน้อย กวดไปกวดมาเซาเจ็บ
โอ้ โอ้
คันบ่เชื่อก็ถือว่าคนอาจจะบ่เชื่อก็ซ่างเด้
โอ้
เพราะว่าเฮาประสบนะ เฮาบ่อยากอันนั่น อันผู้อื่นน่ะนะ ผู้ใด โอ้ย ข้อยย้านมันเจ็บ เฮ็ดอันนี้ข้อยย้านมันเจ็บ แฮงเจ็บ
เออ แฮงบ่เฮ็ดหยังแฮงเจ็บ
จ้า ต้องออกกำลังกายบ้างเด้จ้ะ มันจั่งสิอยู่แข็งแรง เฮาก็เฮ็ดตามเฮาเฮ็ดได้ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นั่นล่ะ เฮ็ดให้ชีวิตที่ว่าบ่ต้องย้านตาย
ยาเพิ่นนี่ ไอ้รักษาได้การบ่ ดีบ่
ก็ว่าค่ะ ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นหลาย
ทั้งยา ไอ้ทั้งสมุนไพร ทั้งธรรมะเนาะ
ค่ะ แล้วสิ่งที่ว่ามักที่สุด คือชอบที่สุดอะเนาะ ก็คือว่าไปสวดมนต์ยามมื้อแลงหั้นนะ
โอ้ เฮ็ดกิจกรรม
ท่อนหนึ่งที่ว่ามนุษย์เราเอ๋ยนี่แหละ
มนุษย์เราเอ๋ย เกิดมาทำไม นิพพานไม่ไป
เออ มันเป็นห่วงโน่นห่วงนี่
เออ
อยากมารักษาอยู่ ยังกะเส้นกับหมู่เนาะ อยากมารักษาอยู่ เพราะย้านผัวไปเอาเมียน้อยจังซี้นะคะ อ๋อ แต่เราบ่กล้ามา
เอาไปมาเพิ่นอันสมาถามื้อซะ
ค่ะ
เออ หามื้ออยู่เฮือนซะ
ย้านเฮ็ดหยัง ฮักเฮาบ่ ผัวก็แล้วแต่มันแล้ว คันเฮาตายมันก็ต้องเอาใหม่คือเก่า
โอ้ย เอาคือเก่าเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ว่าคือกัน คันเมียตายเขาเอาใหม่
ก็คือว่ามันบ่แม่นของเฮาแค่นั้นตั๊ว
เออ เนาะ บ่แม่น มันเป็น
ก็เลยว่า ก็แล้วแต่เขาผู้ แล้วแต่ผู้คิดเอาหั้นนะ ว่าเขาก็ใจจดใจจ่อนำลูกนำเต้าหลายก็แม่นอยู่ดอก ลูกเต้าก็อีกส่วนหนึ่ง เฮาก็คิดฮอด เฮาก็ปล่อยวาง เฮาป่วยเนาะ เฮาต้องเอาตัวเฮาก่อน
โอ้ย ก็เอาตัวเจ้าของก่อนเนาะ อัตตาหิ อัตตโน นาโถ เพิ่นยังว่านี่
นั่นแหละ
พระพุทธเจ้าว่า เออ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน สิไปเพิ่งผัวอยู่หั่นบ่ มันสิ <laughs> มันสิไปหาเอาใหม่แล้ว
โทรไปหาผัว ผัวบ่รับหั่นล่ะ เอาแล้ว ทุกข์แล้วบัดนี้
เออ คิดหนักติ ลางคนก็แม่นไอ้จิตใจบ่ดีไปฮอดฆ่าตัวตายพุ้นเด้
โอ้ เขาบอกให้ไปเด้อ ข้อยไป
แม่นบ่
ข้อยอยู่นำบ่ได้ล่ะ เจ้าไปหา
เออ เออ ถือว่าทานไปเลยแม่นบ่
ค่ะ
ทานไปซะผัวนี่
เพราะว่า
ขนาดไอ้
บ่มีไผอยู่นำเฮาดอก
ขนาดไอ้หยังก็พระเวสสันดรเนาะ ยังทานเมียเนาะ ทานลูกทานเมียกัน <laughs> เมีย
หากินสบายสบาย ให้ตัวมาทุกข์ไปซะ จั่งใดสักมื้อนึงเขาก็ไปจากเฮา เขาก็ไปจากกัน ว่านำกันแค่นี้
ซุมื้อก็ถือว่าไอ้ดีขึ้นปกติ
ค่ะ
เฮ็ดงานได้แม่นบ่
ค่ะ
โอ้
คิดว่าสิไปทำงานหม่องเก่าเลยค่ะอยู่ฉะเชิงเทรามันใกล้ๆชลบุรีเนาะ
โอ้ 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 เพิ่นก็เฮ็ด
เป็นโลพอนี่ล่ะ
โอ้ ยาม
รถเข้ารถออกซื่อๆ
โอ้
บ่ได้แม่นว่าสิไปหาบหยังดอก จ้า
โอ้ นี่เพิ่นก็ไปอยู่ฉะเชิงเทรามา
โอ้ บ่
เพิ่นไปวาดรูปอยู่หั่นแหละ
วาดรูปโครงการ
อันนั้นโรงงานไซโก้เจ้าฮู้จักบ่ ครับ ไซโก้โทรใส่
มันหลาย มันมีแต่โรงงานเด้อยู่หั่น
แม่น มีโรงงานหลาย
รถโรงงาน รถยนต์โรงงาน
เกตเวย์ แถวเกตเวย์เขาอยู่ อยู่จักปีว่า 5 ปีเพิ่นบ่ ลูกก็เรียนอยู่หั่นแหละ บัดนี้บ่สำบายยังว่าขึ้นมา โอ้ย แต่กี้ก็ทุกข์คือกันเด้ พอขึ้นมาทุกข์มาอ่านมานั่นนึกเบิ่งแล้ว โอ้ย เฮาสิทุกข์ไปหยัง
อย่าไปทุกข์อิหยังติ
อยู่นี่รู้สึกว่ามีความสุขเด้ มีความสุข สุขใจแบบใด อุ้ย เคยเฮ็ดบาปอยู่เด้ค่ะ เคยเฮ็ดบาป เคยขี้ตั๋วแม่ แม่ไห้เลยเด้
โอ้
ไปทำงานนี่แหละ ลูก 10 คนเนาะ แม่ป่วยอยู่ อันสิเข้าโรงพยาบาลดู เป็นเบาหวาน เออ สิเข้าโรงพยาบาลดู บัดทีนี้เพิ่นก็โทรเอา ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯนี่ล่ะ ก็บอกว่า โอ้ย มันคือโทรดู ข้อยขึ้นเมือดูดู เดือนหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อ ก็เลยว่า แม่เอ้ย ตอนนี้ข้อยเป็นมะเร็ง ข้อยขึ้นเมือบ่ได้เด้ แม่เขาได้ยินว่าลูกเป็นมะเร็งก็ไห้แล้วตั๊ว คิดฮอดลูกว่าเทื่อก็ให้คนไปนำลงมา โอ้ย วันก็เลยว่าบ่ต้องมานำดอก ข้อยสิขึ้นเมืออยู่น่ะ สิตั๋วให้เพิ่นไห้แหละ มาเป็นอีหลี พ่อแม่บ่เคยเป็นเนาะ เป็นเอา
ตอนนี้ยังบ่เป็นบ่ครับ
ตอนนั้นยังเป็นสาวอยู่ค่ะ
<laughs>
ก็เลยว่า โอ้ย ตาบาปแต่พุ่น ตะกี้อยากคิดอยากบวชอยู่เด้ ว่าเฮ็ดอันให้แม่แบบว่า
บวชชี
บาป ตั๋วแม่ก็เลยยังบาป ยังเพิ่นไห้เนาะ ข้อยเชื่ออยู่ บ่บุญบาป ข้อยเชื่ออยู่
โอ้ บ่เชื่อจังได๋
บ่ทำมาอยู่วัดนี่ โอ้ย ข้อย คันลูกใหญ่มีครอบครัวแล้วนี่ บ่ได้อยากหนีเด้
มื้อนี้ลูกจักคน
สองค่ะ
โอ้
ผู้หนึ่งมีครอบครัวแล้ว ผู้ชาย
ใช่อยู่
ลูกผู้น้อยนี่ติอายุ 15 14 นึง ท่านใหญ่ บ่ทัน